เรารู้จักเขามาก่อน
เข้าแล้วครับหรือว่ายังไงครับ พี่รู้จักใครบ้างไหมที่อยู่ในกลุ่มคนที่เสียชีวิตนะครับ ระวังระวังครับระวังครับระวังชัน
ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย
คุยจบจบ
ไม่พูดนิดเดียวขอพูดนิดเดียวนิดเดียว
รู้จักกับไม่
รู้จักรู้จัก
ผู้เสียชีวิตหก
รู้จักเขาไหม
เราได้เจอเขาล่าสุดเมื่อไหร่คะ
ไปไปไป เดินไหนดิ เดินไหนเดินไหน อันนี้มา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 
เรารู้จักเขาไหม รู้จัก
ใจเย็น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  เย็นเย็นเย็น
เราเรารู้จักกับกลุ่มพวกนี้มาอะไรอย่างเงี้ยไม่นาน
หรือว่าเขาแค่จ้างทางนี้เขาจ้างเราครั้งแรก
เรารู้ไหมว่าเขามาเขามาทำอะไร
ไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้อะไรเลยเหรอ เราไม่รู้เลยใช่ไหมเราแค่นำนำเขามาเที่ยวกันเนี่ย เราแค่นำเขามาเที่ยวกันเนี่ย
กลุ่มนี้เราเจอครั้งแรกไหมหรือว่าเราเคยเจอมาก่อนหน้านี้
เราไม่ไม่เคยเจอกลุ่มนี้
เราเจอกลุ่มไหนอะครับ เราเจอกลุ่มไหนครับ คนไหน ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร
รู้จักคนเดียว
ขอบคุณค่ะ
เอ้าเข้าไปครับ สำเร็จแล้ว
ให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย ให้พื้นที่เขาหน่อย พูดว่ารู้จักคนหนึ่ง
คนที่แล้วมีคนรู้จัก
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ